ถึงที่ขึ้นเทรลเลอร์เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะตรวจเช็คความเรียบร้อยของรถนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันเลยครับผม เจ้าหน้าที่เขาก็จะตรวจเช็คนะครับผมว่ารถ มีเอกสารอะไรอยู่หน้ารถนะครับยางอะไร มีหรือเปล่านะครับเขาก็จะตรวจเช็คนะครับเพื่อความสมบูรณ์และเพื่อความเรียบร้อยนะครับ ยางอะไรครบนะครับผม ลูกค้าก็รอรับรถได้เลยนะครับผม ขอบคุณลูกค้าจังหวัดสุรินทร์มากๆนะครับผมเดี๋ยวเขาจะลำเลียงรถขึ้นเทรลเลอร์นะครับด้านหลังนะครับผม เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะออกไป ส่งมอบรถให้นะครับ กดติดตามกับกดกระดิ่งไว้นะครับเดี๋ยวมีรถเข้ามาใหม่เรื่อยๆนะครับผมขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนด้วยดีเสมอมาครับขอบคุณครับ